สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin ที วี อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมา พูดเนื้อหาของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เราใช้ ไลน์ ไปเรื่อยๆครับ บางคนใช้ ไลน์ เยอะ มีกลุ่มเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม ข้อความอ่านกัน โอ้โห เด้งกันมาแบบวันหนึ่งมหาศาลนะครับ มันจะทำให้เราอ่ะ เครื่องอ่ะช้าลงนะครับ ต่อให้เราล้างแคชนู่นนี่นั่นแล้ว บางคนใช้การกดสมมุติว่าอ่ะ อันนี้นะครับ เรากดค้างที่อันนี้เสร็จแล้วเราก็กดลบถูกไหมครับ กดลบเนี่ย เมื่อลบประวัติแชทแล้วไม่สามารถเรียกคืนได้อีก ต้องการลบประวัตินี้ทั้งหมดไหม ลบ ลบแบบเนี้ย กลุ่มนี้ยังอยู่นะครับ จี แอนด์ ยู Driver นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ มันก็ยังอยู่ เดี๋ยววะ เนี่ยครับ มันยังอยู่นะครับ แต่ว่าคือเราลบอย่างเงี้ย เราก็ไปนั่งลบอย่างเงี้ยทุกวัน มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ถูกปะ เพราะเราบางคนนะมันมีกลุ่มเยอะมากนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดติดตามก่อนนะครับ เข้าไปที่หน้าเพจนะครับ แล้ว search นะครับ เอมินทีวี นะครับ นี่เลย อันนี้นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดติดตามนะครับ ตรงนี้ไม่เอ่ย นี่ตรงนี้นะครับ กดติดตามนะครับ เปลี่ยนให้จากรูปสีแดงเป็นอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อันล่างไม่ใช่นะครับ อันบนคนนี้ของผมก็คือช่องนี้ ช่องผมผมต้องเคาะบัตหนึ่งครั้งนะครับ เป็นโลโก้สีเหลืองอันนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เรามาต่อเรื่องของเราเลยนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ ตัวนี้ผมใช้ test ที่เป็น Xiaomi Redmi Note ห้า นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า L I N E ตัวนี้นะครับ แล้วก็เคาะวรรคแล้วกด สี่ นะครับ มันจะเจอคำว่าลบแคชไฟล์ชั่วคราว อ่า ให้เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ จิ้มไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่า เสร็จแล้วเริ่มมาคำว่าแอปพลิเคชัน หรือคำว่าแอปอย่างเดียวตรงนี้นะครับ เลื่อนออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาคำว่าจัดการแอปตรงนี้นะครับ Redmi Note ห้า ตัวนี้เป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วนะครับ รอมันโหลดนิดนึง ถ้าเราแอปพลิเคชันเยอะจะโหลดช้านะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เรียงตามสถานะนะครับ ส่วนมือถือรุ่นอื่นๆอาจจะทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น Samsung นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า เรามาเลือกตรงนี้ครับ พื้นที่จัดเก็บ พื้นที่เก็บข้อมูล จิ้มเข้าไปนะครับ เราจะเจอคำว่า ไลน์ ตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ เห็นไหมเอ่ย มีข้อข้อมูลถึง สองจุดสามหก นะครับ เดี๋ยวเราแคปหน้า แคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปใช้แอปพลิเคชันอันนี้นะครับ กดออกมานะครับ เมื่อกี้เราออกมานะครับ ออกมาเลยนะครับ ให้เรามาเข้าที่หน้า อ่า โลโก้แอปตัวนี้นะครับ Light for Line นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอปนี้ แอปนี้เราให้เราไปตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ จิ้มไปขวาบนนี้ครับ ขวาบนตัวนี้นะครับ จิ้มไปแล้วมาเลือกที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้เรามาดูว่าเราต้องการลบแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือว่าตั้งค่าลบข้อมูลนะครับ มันก็จะมีพวก Chat Temp Gallery Original Gallery อะไรพวกเนี้ย เราอาจจะเลือกหมดเลยก็ได้ Chat Room แล้วแต่เรานะ เลือกหมดเลยหรือเลือกตามที่แอปพลิเคชันมันมันมัน default มาให้แล้วก็พอนะครับ แล้วแต่เราเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตัวนี้อีกอันอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ครับ ลบไฟล์ภายในกี่วัน มันจะมีให้เลือกทั้งหมด ลบทั้งหมดก็คือลบแม่งตั้งแต่วันนี้เลย ตั้งแต่วินาทีนี้ที่เราแชทกับคนอื่นไป หรือบางคนอาจจะอ่ะฉันทิ้งไว้สามสิบวันหน่อยละกัน บางคนไอ้ข้อมูลฉันมีความสำคัญ ฉันอาจเลือกอาจจะเลือกหกสิบวัน เอ้ยไม่เป็นไรฉันข้อมูลไม่ค่อยเป็นสำคัญมากก็สามวันแม่งเลย หรือเจ็ดวันนะครับ ผมผมเลือกสิบสี่วัน เก็บไว้สักหน่อยนะครับ จิ้มไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้ครับ ตัวของรูปแว่นขยายสีเขียว ตรงนี้นะครับ แว่นขยายกดไปติ้งแอปพลิเคชันนี้ฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ เขาได้ค่าได้ได้สตางค์จากโฆษณาตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เราอย่าไปอะไรเอาโปโปนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้แอปฟรีใช้ฟรีอย่างน้อยเขาเราใช้แอปพลิเคชันเขาเขาคิดค้นขึ้นมานะครับ เขาได้ได้ค่าโฆษณานี้ไป ให้เรากดลบตรงนี้เลย ลบแล้วนะเสร็จแล้วไอ้โฆษณาพวกนี้มาเราก็กดปิดนะครับ อ่า มันจะลบแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูกันมันลบไปถึงแปดร้อยกว่าเมกถูกปะเราก็เข้าที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ พอที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเรามาเลือกที่คำว่าแอปเหมือนเดิมนะครับ การจัดการแอป แล้วก็เลือกเรียงสถานะตรงนี้นะครับ พื้นที่จัดเก็บ ไลน์อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม เพราะว่า ไลน์มี หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เห็นไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้สองกว่าเลยถูกไหมหายไปแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวเราแคปเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูกันนะครับ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ คลังภาพ ปรับภาพหน้าจอ นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู อันนี้เมื่อ ก่อนก่อนหน้าที่เราจะลบถูกไหม ก็คือ สองจุดสามหก เราลบไป แปดร้อย กว่า เหลือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม ความเร็วของเครื่องแล้วก็ ลบไฟล์ขยะในตัวของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ที่เราไม่สามารถลบได้ด้วยตัวเราเอง มันต้องใช้แอปพลิเคชันพวกนี้เสริมเพื่อเข้าไปลบพวกไฟล์ขยะ มันจะทำการดึงดึงมาแล้วลบทิ้งไปให้หมด นะครับ แล้วก็ข้อมูลแชท พวกนี้ยังไม่หาย เห็นไหม ตัวนี้มันยังอยู่ เพราะมันยังอยู่ถึง สิบสี่ วัน นะครับ ถ้ามากกว่า สิบสี่ วันไปแล้วเนี่ยหาย ใช่ไหม อีก สิบสี่ วัน สอง อาทิตย์เนี่ย เรากลับมา แล้วเราค่อยกลับมาลบใหม่ก็ได้ อีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำการลบ นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง ไอมินทีวี ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ